น้องเขาเป็นคนขี้อายจะเต้นไหวไหมเนี่ยเออหรือจะโชว์รักแร้โอ้โหขาวมากครับเอาไม่ใช่เหรอเอาหรือว่าจะไปขี้บอกแล้วอย่ากินก้อยเยอะเฮ้ยไม่เชื่อเอาเอาไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดินพลานเลยเฮ้ยโดนอะไรเข้าไปสิงปะ
เชิบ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 
ใครพาไปถ้ำกระบอกทีน้องเขาหลุดละโอ้ยเธอสวยแต่เธอแปลก ถึงหนูแปลกแต่แซบนะจ๊ะเออเอออีนี่มันร้ายนะ
เชิบเชิบเชิบเอ้ยหลบไปหน่อยพี่จะเต้นเฮ้ยเดี๋ยวมึงโดนหมัด mini heart กู
นี่เนี่ยถ้าแม่นาคเรียกผัว
โอ้โหอ่อยผัวแบบแนวใหม่ท่านี้เรียกว่าท่าไม่ได้ขี้มาสองเดือนดูสิมันดิ้นพล่านเลย โคตรเชิบ โยก แล้วเต้นเข้าด้วยนะประเด็น แต่มึงดูอีลานั่นนะ
โอ้โหมันม่วนแท้ว่ะเฮ้ยมันม่วนแท้ นึกว่า introvert แม่งเกิดกว่าที่คิด